Tried to make my Christmas list, but I don't want a single gift, 'cause I've got everything I need. So I won't ask for anything, no shiny toys or fancy things, 'cause I've got everything I need with you here next to me.
พรรครวมใจไทยเกิดจากความเชื่อมั่นและศรัทธาในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพรรครวมใจไทยเป็นกลุ่มการเมืองที่ได้จดแจ้งเป็นพรรคการเมืองต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งมีนายบุญรวี ยมจินดาเป็นหัวหน้าพรรคนายบุญรวี ยมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยได้รับรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจสิงห์ธรรมาภิบาลรางวัลคนไทยตัวอย่างจากสมาคมสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 สัญลักษณ์พรรครวมใจไทยเป็นรูปมือทั้งสองข้างรองรับและโอบอุ้มหัวใจทุกดวงรวมไว้เป็นหนึ่งเดียวในวงกลมสีแดงกอดคอกันสู้เชิดชูประชาธิปไตยขจัดความยากไร้ของประชาชนพรรครวมใจไทย
พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ถ้าเป็นฝรั่ง ก็ต้อง Merry Christmas เพราะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของ พี่น้องชาวคริสต์ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนคริสต์อะไรก็แล้วแต่ ตลอดจนพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาคริสต์หรือจะนับถือศาสนาอะไร คนไทยนี่ไม่เกี่ยงอะ เฮไหนเฮนั่นสงกรานต์ก็เฮลอยกระทงก็เฮตรุษจีนก็เฮตรุษจีนนี่ปีใหม่ของจีนนะ แล้วก็คริสต์มาสเนี่ย25 มกราคมทุกปี ก็เป็นปีใหม่ของฝรั่ง หรือคนที่นับถือศาสนาคริสต์ แต่ถ้าเป็นปีใหม่ของไทยเนี่ยก็คือ13 เมษา ปีใหม่สากล1 มกราคมของทุกปี ก็เหลืออีกแค่กี่วันครับ อีก6 วันก็จะถึงวันขึ้นปีใหม่สากลแล้ว วันนี้25 ธันวาคม 2567 ผมก็ขออวยพรให้พี่น้องที่นับถือศาสนาคริสต์และพี่น้องทั่วไป จงมีความสุข สุขภาพแข็งแรงและมีอนาคตที่ดี มีอนาคตที่ดี ประสบกับโชคประสบกับชัยประสบกับ ความสำเร็จในชีวิตและครอบครัว ก็เป็นคำอวยพรได้เท่านี้แหละครับ ก็แค่นี้ก็ โอเคแล้วเราถ้าเรามีความสุขมีชีวิตครอบครัวที่ดีมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ก็มีความสุขแล้ว แต่เวลานี้มันเป็นยังไงล่ะครับ มันเดือดเนื้อร้อนใจมันร้อนรนไปทุกหย่อมหญ้า ประกอบอาชีพอะไร มันก็เจ๊งบงหมด ขายสินค้าไม่ได้ขายของไม่ได้ ถูกปลดออกจากงานโรงงานเจ๊ง มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันเป็นอย่างนี้เพราะ อย่ามาอ้างเศรษฐกิจโลก เอาบ้านเรานี่แหละมันมีทางออกที่ผมบอกว่าแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส ผมไปพูดกับพี่น้องประชาชนเมื่อวันอาทิตย์ ที่เชิญพี่น้องทั้งหลายรวมทั้งสมาชิกพรรครวมใจไทยที่มาที่โรงแรมเฮอร์เทสที่นครราชสีมา ก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็บอกว่าต้องแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส ใครที่ดูไลฟ์สดก็คงจะเห็นมีคนที่ดูไลฟ์สดก็หลายแสนคนแล้วก็หลายกล้อง ก็สรุปแล้วก็เกือบล้านคนประมาณสัก900,000 กว่าคน ที่เข้ามาดูกิจกรรมของพรรครวมใจไทย แต่เอาเถอะครับ <coughs> เอาเถอะครับนั่นคือเป็นความหวังความตั้งใจและเป็นอุดมการณ์ของตัวผมเองและก็พรรครวมใจไทย ที่อยากเห็นบ้านเมืองมันดีขึ้น แต่วันนี้มันกำลังถอยหลังไง ถอยหลังเพราะ ผู้นำรัฐบาลไปคบกับ บรรดาบ้านใหญ่แต่ละที่ต่างๆเพื่อจะเอาชนะการเมืองท้องถิ่น แล้วก็การเลือกตั้งจะมีขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้สุดท้ายก็คือไม่เกินวันปี 2570 เขาก็มีบ้านใหญ่เป็นตัวตั้ง บ้านใหญ่นครปฐมคุณก็คัดเลือกคนมาเลยจะเอาใครมาลงสส รับผิดชอบเรื่องเงินเรื่องทองรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่าย บ้านใหญ่แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเพราะเขาหวังพึ่งอะไรไม่ได้แล้ว เพราะภาพรวมของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยมันเฉาฉุยกันหมด มันเฉาฉุยกันหมดมันพัวพันทุกเรื่องพัวพันการโกงเรื่องที่ดินเรื่อง โอ้โหสารพัด ผมไม่จำเป็นต้องมาเอ่ยแต่ว่านี่ก็คือเรื่องราวที่จะนำไปสู่ ความชิบหายของบ้านเมือง เมื่อให้บรรดา บ้านใหญ่ เข้าไปหาสส แล้วก็ส่งสส เป็นนอมินีของพรรคการเมืองไง ใครได้เสียงที่บ้านใหญ่รวมกันแล้วเนี่ยได้สัก10 เสียงก็เป็นรัฐมนตรี1ที่นั่ง7 เสียงเป็นรัฐมนตรีช่วย1ที่นั่ง ฉะนั้น คณะรัฐมนตรี ตอนนี้ก็เหมือนกัน หรือจะเป็นอนาคตข้างหน้า เต็มไปด้วยตัวแทนของเจ้าพ่อตัวแทนของบ้านใหญ่ เข้าไปนั่งไปที่ประชุมของคณะรัฐมนตรี เข้าไปนั่งในที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร ดูไม่จืดครับ นั่งดูไม่จืด บ้านเมืองมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าพี่น้องไม่คิดจะเอาคนดีเข้าไป ทำงานการบ้านการเมือง เป็นตัวแทนของท่านเข้าไปทำการบ้านการเมืองมันไม่มีทางหรอก กลับมา ก็ใหญ่ครับฟ้า แล้ววันนี้มันจะเป็นวันที่ถึงหรือเปล่าถึงวันที่ ท่านจะออกเดินทางหรือแผ่นเน็บไปต่างประเทศ คดีมันเยอะแยะไปหมดทั้งลูกทั้งพ่อ ฉะนั้น ที่สื่อมวลชนตั้งฉายาว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยงเนี่ยมันยังเบาไป ตั้งฉายานายกรัฐมนตรีว่าแพทองโพย หรือเป็นแพทองโกยกันแน่ สื่อทำเนียบรัฐบาล ออกมาตั้งฉายาทุกปีทุกปีปีนี้วาทะแห่งปีก็คือสามีคนใต้ สามีคนใต้ หลายคนดูพาดหัวของบุญรวีว่า ไปขึ้นคาดหัวพาดหัวอย่างนี้ มันคืออะไร วันนี้วันคริสต์มาส 25 ธันวา วันสองวันมานี้ทักษิณอยู่เชียงใหม่ไปหาเสียงให้เสี่ยก้อง กลับมาได้ข่าวว่าวันพรุ่งนี้ 26 ธันวา จะเพ่น โดยเรือยอชต์ ไปที่เกาะลังกาวี เพราะมีนัดไว้กับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่ชื่อ อันวา มันมีอะไรลึกลับลับลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันอยู่กับอันวา อันวาก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นขี้คุกมาก่อน ทักษิณ มันก็เป็นนชนักโทษชายทักษิณมาก่อน คือเคมีมันตรงกันน่ะมันจะมีอะไรไหมเคมีเขาตรงกันเขาก็รักกันได้ เขาก็คุยกันได้แล้วเขาก็จะตั้งแต่งตั้งให้เป็น ที่ปรึกษาของประธานอาเซียน ยังไม่ได้เป็นที่ปรึกษาเลยวันนี้ 25 ธันวา อันวานายกมาเลเซียจะเข้ารับตำแหน่งมกราคมคือวันที่ 1 เป็นต้นไป และในตำแหน่งที่ปรึกษา ของประธานอาเซียนไม่มีคำว่าที่ปรึกษาของประธานอาเซียน แล้วดันเสือกกะโหลกไปตั้งยังไง ผมเล่าให้ฟังวันก่อน ปรากฏว่าข่าวตั้งประธานอาเซียน มันดังในมาเลเซียมันดังในกัวลาลัมเปอร์ คนด่ากันขลมไปหมดครับด่าใครด่าอันวา เขาเลยบอกว่ารัฐบาลอันวา กับรัฐบาลแมวเนี่ยใครจะไปก่อนกัน เขาให้3 เดือน 3 เดือนบวกลบใครจะไปก่อนกันอันวาก็มีปัญหา เพราะพรรคร่วมรัฐบาลพรรคพันธมิตรไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันวาก็จะปรับคณะรัฐมนตรีก็เอาอีกพรรคหนึ่งซึ่งอยู่ชายแดน ใกล้กับชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นเขาบอกเป็นพรรคที่หนุน ผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้ อันนี้เขาว่ากัน แต่เอาละวันนี้ที่จะคุยให้ฟังก็คือเรื่องของอันวาเนี่ย เชิญทักษิณไปพบที่เกาะลังกาวี ในวันพรุ่งนี้ ในวันพรุ่งนี้ครับ เชิญทักษิณไปพบที่เกาะลังกาวี เกาะลังกาวีอยู่ในเขตของประเทศมาเลเซีย ห่างจากเกาะตะลูเตาไปสัก4 กิโลเมตร ห่างจากกัวลาปาลิสไป30 กิโลเมตรของมาเลเซีย เกาะตะลูเตาอยู่ในเขตของจังหวัดสตูล มันมีตำนาน เมื่อวานนี้ผมเล่าไว้ทาง TikTok ว่ามีตำนานของ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ มะสุรี มะสุรีเป็นสตรีที่ถูกประหารชีวิตด้วยความอยุติธรรม แล้ว เมื่อจะตาย มะสุรีก็สาปแช่งเกาะลังกาวีไว้ อะไรอะไรก็ไม่พ้นลังกาวีครับ ถามว่าทำไม ตอนที่ทักษิณจะเข้ามาเนี่ย ตอนที่ทักษิณจะเข้ามาก็คือดีลลับลังกาวี ลังกาวีเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในอาณาเขตของประเทศมาเลเซีย แล้วถ้าทักษิณไม่ขออนุญาตศาลเดินทางไปต่างประเทศจะไปได้ยังไง ถามว่าไปไม่บอกศาลนะไปได้ ไปขึ้นเรือที่สตูล นะแล้วมีเรือยอชต์มารับไปที่เกาะลังกาวี มันไม่มีปัญหาหรอกไปนั่งคุยได้แต่มันเป็นปัญหาเรื่องของ ขบวนการยุติธรรม คุณจะใหญ่ล้นคว้ามาจากไหนแต่คุณก็ไม่ใหญ่กว่าศาลสถิตยุติธรรม ขอไป3 ครั้ง4 ครั้งศาลไม่ให้กลัวหนี ครั้งที่1ที่2ที่3ขอจะไป ดูไบเพื่อไปเคลียร์ธุรกิจให้จบ แล้วก็จะไปเยี่ยม ประธานาธิบดี แห่งอินโดนีเซียอ้างว่าเป็นเพื่อนกัน อ้างว่าเป็นเพื่อนกันกับ ประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกา โดนัลด์ทรัมป์ ที่จะเข้ารับตำแหน่งสาบานตัวในเดือนหน้านี้คือเดือนมกราคม อ้างว่าอย่างนี้ศาลไม่ให้ครับ เหตุผลที่ศาลไม่ให้ก็ ไม่มีอะไรก็ให้ไม่ให้ก็คือไม่ให้แต่เบื้องหลังเรารู้กันอยู่ ว่าให้ไปก็หนี ถามทำไมก็เคยหนีมาแล้วอ่ะ มึงจะเถียงอะไรกูเคยหนีมาแล้ว ขอศาลไปดูกีฬาโอลิมปิกแม่งก็หนี หนี17 ปีไม่กลับมาเลย การกลับมาครั้งนี้มันเริ่มต้นด้วยดีลลับ ที่มาเลเซียคือที่เกาะลังกาวี ด้วยเหตุที่นายกมาเลเซียคืออันวา ตั้งเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือให้หนีหรือเปล่าหนีทางเรือหรือเปล่า เพราะหนีทางบก เข้าทางช่อง ชายแดน ไม่ว่าจะเป็นปอยเปตไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีอะไรต่างๆเนี่ย ทหารเขาปิดไว้หมดแล้ว กลับมาคราวนี้ผมถึงบอกไง เข้ามาติดกับ จะบินทางอากาศได้ข่าวว่าล็อกล้อตัวล็อกล้อเครื่องบินไว้แล้ว แล้วจะทำไงอ่ะ จะทำไง เขาบอกอันวานี่จะช่วยคนก็ไปถามเขาวิจารณ์กันแซดในมาเลเซียเขาบอกเฮ้ยจะเป็นประธานอันวาเป็นประธานอาเซียนอย่างน้อยต้อง ลงขันให้พรรคทำบุญให้พรรค50 ล้านนั่นนี่เขาว่ากันซึ่งเรื่องจริงไม่จริงผมไม่รู้นะอาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ความเป็นรู้จักกัน นะก็แต่งตั้งแล้วให้มาคุยกัน ไอ้การมาคุยเนี่ย มันมาคุยเรื่องราชการนะครับ แล้วทักษิณเป็นอะไร เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเป็นประธานประเทศหรือเปล่า เป็นอะไรครับ เป็นรัฐบาลพ่อเลี้ยงอย่างที่สื่อทำเนียบเขาว่า เป็นรัฐบาลพ่อเลี้ยง แล้วประเด็นที่ น่าเป็นห่วงที่สุด น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือความเชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรี แล้วที่ไปคุยเนี่ยเขาไปคุยเกี่ยวกับการพัฒนาการต่างๆในภูมิภาคอาเซียนรวมทั้งแนวทางการทูตเพื่อรับมือกับความท้าทายร่วมกันเฮ้ย อะไรวะ คุณเป็นอะไร เป็นอดีตนักโทษชายปัจจุบันเป็นจำเลยคดี112คือคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพรัชกาลที่9ที่เกาหลีใต้ แล้วเวลานี้คุณไปเจรจาความแบบทวิภาคีเป็นเจรจาความเกี่ยวกับเป็นตัวแทนประเทศไทยไปคุยกับประธานอาเซียนที่เกาะลังกาวี ผมไม่ทราบว่าคุณได้รับอนุญาตจากศาลหรือเปล่า หรือไม่ได้รับ แต่คุณจะดื้อไปเพราะถือคุณใหญ่ไม่มีใครเอาคุณเข้าคุกได้ ให้เรือยอชต์มารับที่สตูลก็นั่งเรือไปมันแค่4 กิโลเมตร แล้วก็กลับมาศาลไม่รู้แต่ศาลไม่รู้แต่กูรู้เว้ยเฮ้ย <laughs> กูรู้ มีคนรู้มีสื่อต่างๆรู้ มีสื่อต่างๆรู้อย่างเมื่อวานเนี่ย หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงข่าวนี้นะครับ ในหน้าที่5ซึ่งเขียนโดยลมเปลี่ยนทิศ เหมือนกับที่ผมรู้ ลมเปลี่ยนทิศนักเขียนชื่อดัง ระดับปรมาครูระดับปรมาจารย์ บอกว่าแม้รัฐบาลจะรับฉายารัฐบาลพ่อเลี้ยง และตัวเองได้รับฉายาแพทองโพย คือนายกแพทองธาร ก็ยังมองโลกในแง่บวกได้เป็นอย่างดีถ้ายอมรับรัฐบาลพ่อเลี้ยงแถมยังชมพ่อว่าเป็นคนเก่งประสบการณ์ และยังทวงฉายาแพทองโพยว่า ควรจะเป็นแพทองแพท แพทองเผ็ด แพทองแผดแผด นะ เพราะถือ iPad บ่อยๆไง iPad นะแล้วตัวเองก็ใช้ iPad ไม่ใช้ iPad ไม่ได้ใช้โพยครับ อ่านไปพูดไปอ่านไปพูดไปโอ้ยบ้านเราดีค่ะเราส่งออกน้ำผลไม้ส่งออกอะไรต่ออะไรโอ้ได้เงินเข้าประเทศไป 70,000 ล้านเชื่อไหมคะเก็บภาษีได้แสนกว่าล้านค่ะ ผู้คนเขาก็ตกใจกันยกใหญ่ผมก็บ้า <laughs> ผมหัวเราะคืนนั้นหัวเราะตั้งแต่ตี 3 ตี 4มาถึงตี 5 ตี 5:30มานั่งจัดรายการอยู่พันอย่างนี้ นะ คือเรื่องอย่างนี้ มันต้อง มีไฟไม่มีไฟมันไม่มีควัน มันต้องมีสาเหตุ เริ่มต้นด้วยลำไม้ไผ่เหลาไปเป็นบ้องกัญชาหรือเปล่า เวลานี้เขาใหญ่ชิบหายครับฟ้าเลยครับ โทนี่ใหญ่จริงๆ เพราะก่อนจะกลับมาเนี่ย ท่านจำเรื่องดีลลับ ที่ลังกาวีได้ไหม ลังกาวี มันเป็นอาณาเขตของมาเลเซียเป็นประเทศที่ประกอบด้วยหมู่เกาะที่เงียบสงบประมาณ140เกาะ มีเพียงไม่กี่เกาะเท่านั้นนะครับที่มีคนอาศัยอยู่และเกาะที่ใหญ่ที่สุดคือลังกาวี ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานธรณีของโลก จากยูเนสโก เพราะเป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่มีความสมบูรณ์และมีสัตว์ทะเล ลังกาวีผมเล่าประวัติให้ฟังนิดหนึ่งท่านจะได้รู้จักลังกาวีใครเคยไปบ้างเคยไปไหมสวยไหม อยู่ในเขตมาเลเซีย นะต้องใช้พาสปอร์ตไป ต้องประทับตรา การเดินทางออกนอกประเทศและประทับตราการเข้ามาแต่ถ้าไปเรือยอชต์ไปแอบขึ้นที่ไหนก็ได้ คือมันเป็นเกาะท่องเที่ยวในรัฐเกดะของประเทศมาเลเซีย มันอยู่ห่างจากเกาะตะลูเตาจังหวัดสตูลแค่4 กิโลเมตรเท่านั้น เป็นเกาะ ของประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ประเทศไทย นอกจากที่ลังกาวีได้รับการยกย่องให้เป็นอัญมณีแห่งไซบุรีแล้ว ชื่อนี้ได้มาเพราะว่าในอดีตเกาะลังกาวีเคยเป็นส่วนหนึ่งของไซบุรี เป็นหนึ่งในดินแดนของสยามนะแต่ก่อนเป็นของไทยนะก่อนเป็นของสยาม จนถึงรัชกาลที่5เราเสียให้กับอังกฤษ ในอดีตพี่น้องทั้งหลายครับเกาะลังกาวีมีตำนานเรื่องของพระนางมัตสุหลีที่ผมเล่าให้ฟัง พระนางมัตสุหลี เป็นคนไทยครับเป็นสาวไทยเป็นคนภูเก็ต แล้วก็ได้แต่งงานกับพระอนุชาขององค์สุลต่านแห่งลังกาวี แล้วโดนใส่ร้ายจนต้องโทษประหารชีวิตก่อนจะสิ้นพระชน พระนางก็ได้กล่าวออกมาว่าหากไม่มีความผิด ขอให้โลหิตเป็นสีขาว อีกทั้งยังสาปให้เกาะลังกาวีไร้ความสงบสุขและความเจริญไป7ชั่วโคตรเป็นคำแช่งของพระนาง ที่แช่งไว้ครับ7ชั่วโคตร จากนั้นทำให้ลังกาวีอยู่อย่างเงียบงันมาเป็นร้อยปีพี่น้องทั้งหลาย จนเมื่อปี 2543 รัฐบาลมาเลเซียได้เชิญทายาทรุ่นที่ 7 ซึ่งเป็นสาวไทยเนี่ยไปทำการถอนคำสาบานหรือคำสาปของเกาะ รวมทั้งรัฐบาลมาเลเซียได้สนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างมาก จนทำให้ลังกาวีเนี่ยกลายเป็นอัญมณีแห่งไซบุรี เป็นเกาะท่องเที่ยวยอดฮิตอีกแห่งหนึ่ง ที่ไม่ไกลจากประเทศไทย นี่คือตำนานของเกาะลังกาวี แล้วไอ้เกาะลังกาวีเนี่ย มันก็เป็นตำนานของดินลับ ที่มีนายทหารใหญ่ ไปพบกับทักษิณเพื่อตกลงกันในการจะเข้าประเทศไทย ในวันที่ 22 เมื่อปี 2566 นะ ตอนที่ เลือกตั้งเสร็จแล้ว กำลังพันละวันพันละเกว่าเฮ้ยเพื่อไทยจะรวมกับก้าวไกลเพื่อเป็นรัฐบาลให้พิธาเป็นนายก เสร็จแล้วมันเป็นละครนะ มันเป็นละครฉากหนึ่ง นะที่เขาเรียกว่าเป็นละครฉากที่คนด่ากันทั้งเมือง คนเขาอยากได้พิธา แต่ก็มีการหักกันขึ้น มีการหักหลังกันขึ้น ซึ่งเพื่อไทยเขาก็ไม่ยอมรับเขาบอกเอ้าสวไม่ลงคะแนนให้อะ แล้วจะทำยังไงล่ะเขาก็ต้องเอาสวมา ให้สนับสนุนเพื่อไทย จนเป็นที่มาของคำว่าตระบัดสัตย์ไง เพื่อไทยก็ได้เป็นรัฐบาลเศรษฐาเป็น เศรษฐาก็กลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญ ตอนนี้ เป็น แพทองทวยเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ เป็นแพทองโพย แพทองโพยเป็น มีพ่อ อยู่เบื้องหลัง สื่อทำเนียบเขาก็ตั้งฉายาว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยง เพราะอยู่เบื้องหลัง ใครไปมาหาสู่จะไปคุยเรื่องทุนรอนจะเอามาลงคุยเรื่องผลประโยชน์คุยเรื่องของชาติบ้านเมืองอะไร ไปที่ทำเนียบจันทร์ส่องหล้าไม่ต้องมาทำเนียบ รัฐบาลที่ราชดำเนิน นี่แหละครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ การที่นายอันวานัดวันพรุ่งนี้นะคือ 26 ธันวาคม 2567 นายอันวานายกมาเลเซีย เขาเป็นคนเชิญครับ เชิญทักษิณชินวัตรไปพบที่เกาะลังกาวีเพื่อหารือ เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนในภูมิภาคอาเซียน แนวทางทางการทูตอะไรของเขาเนี่ย อันนี้เป็นความท้าทาย นะ ผมไม่มั่นใจว่าทักษิณจะกล้าไปไหมหรือทักษิณได้รับอนุญาตจากศาลแล้ว ผมยังไม่มีข่าวลับอันนี้ แต่ถ้าไป ก็หมายความว่าไม่กลัวอำนาจศาล ถ้าไม่ไปก็คือศาลไม่อนุญาตหรือไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีก เหมือนกับเกิดการขอไป ดูกีฬาที่ปักกิ่งคราวนั้น ไปแล้วไปรับไม่กลับ เพราะเวลานี้ดูกันแล้วเนี่ย คดีอีเยอะเหลือเกิน คดีที่อยู่ในขบวนการที่จะไปสู่ปปช.ก็ดีในสู่ในศาลก็ดีและคดี112คดีหมิ่นสถาบันที่คาอยู่ ก็มีอะไรไม่แน่ไม่นอน อย่าไปคิดว่าวิ่งได้ เหมือนกับเรื่องเศรษฐาโอ้ยไม่มีอะไรหรอกครับงานศพแม่เศรษฐาเห็นไหมพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็มาผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเศรษฐาจะผิดนิดผิดหน่อยไม่มีปัญหาเสร็จแล้วไปไงกลิ้งไม่เป็นท่าเลยไหม พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถุงขนมซื้อไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาศาลทุกศาลถุงขนมไปเกี่ยวข้องไม่ได้ ท่านไม่เอา นะท่านสละแล้วเรื่องกิเลสสละแล้วซึ่งกิเลสท่านตรงไปตรงมาผมมั่นใจในสถาบันยุติธรรมของไทยเอางี้ก็แล้วกัน ทีนี้ไอ้เรื่องที่ไปคุยกันเรื่องทวิภาคีเนี่ยระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซีย ไทย เขาเชิญนายทักษิณทักษิณเป็นใคร สมาชิกพรรคยังไม่มีโอกาสได้เป็นเลย เป็นอะไรในรัฐบาลไม่เกี่ยว แล้วมันมีผลอะไรไหมกับอาเซียนมันมีผลสิ เพราะอันวาบอกว่าไปคุยกับเรื่องความมั่นคงคุยกับเรื่องทวิภาคีคุยกับเรื่องภูมิภาคอาเซียน มันเกี่ยวข้องกัน และนายอันวาให้สัมภาษณ์ บอกว่าเชิญประธานาธิบดีบราโวโว และคุณทักษิณไปหารือ บราโวโวซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของ อินโดนีเซียก็มาด้วย นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์กันแซ่ ตั้งแต่ตอนตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียน ยังไม่ได้เป็นประธานอาเซียนเลยเริ่ม1 มกรา บางคนวิจารณ์กันในเมืองไทยนักวิจารณ์บอกเฮ้ยนี่คือช่องทางหนีหรือเปล่าวะไอ้บุรวี กูไม่รู้ กูจะไปอ่านใจเขาออกไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยหนี ศาลถึงไม่ให้ประกันนะไอ้เขาให้ประกันแต่ไม่ให้เดินทางไปต่างประเทศไง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า จะกล้าไปหรือเปล่า แต่มีหมายกำหนดการตอบรับการนายอันวา นายกมาเลเซียไปแล้ว ว่าจะได้ไปเจอกันพร้อมกับประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย นี่คือเรื่องราว ที่ผมขึ้นมาพาดหัววันนี้26 ธันวาแผนแมวเพ่นออกนอก แผนแมวเพ่นออกนอก ก็เป็นการเพ่นโดยนั่งเรือยอชต์ ตอนมาจะกลับมาเลี้ยงหลานนั่งเครื่องบินที่สิงคโปร์ พอเศรษฐาได้เป็นนายกยกมือเศรษฐาเป็นนายกพลเอกประยุทธ์ ช่วยเหลือให้กลับมาสวสายพลเอกประยุทธ์ยกมือกันพรึบพรับพรึบพรับหมดเศรษฐาได้เป็นนายกเครื่องบินสตาร์ทเครื่องชึ่งบินเลยครับมาลงที่ดอนเมือง บอกจะมาเลี้ยงหลาน จากวันนั้นถึงวันนี้ จะ2 ปีแล้ว วุ่นวายขายปลาช่อนการเมืองตลอด สร้างศัตรูตลอดสร้างความแตกแยกในบ้านเมืองกับผู้หลักผู้ใหญ่ กับฝ่ายตรงข้ามตลอดไม่ว่ากับเฉลิม ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เฉลิม ด็อกเตอร์ป๋าเหลิมอยู่บำรุง หรือว่าไม่ว่าจะเป็นป๋าเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หรือจะเป็นป๋าชวนหลีกภัย โอ้เยอะ เยอะ เขาถึงบอกไงว่าเป็นนักฆ่า ไม่ใช่แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยานะ นักฆ่าแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยานั่นคือป๋าเปรม นี่คือนักฆ่า นักฆ่าแห่งคลองโอ่งอ่าง เฮ้ยนักฆ่าแห่งบ้านจันส่องล่า ติดตามกันต่อไป พรุ่งนี้จะเอาเรื่องลึกๆลับๆที่ล่อกันในที่ลับๆมาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ข่าวทะลุไมค์กำลังคึกคักครับ มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต เซลล์เพชฌฆาตสร้างจากไขกระดูกสันหลังที่เขาเรียก microphage microphage แล้วเซลล์เพชฌฆาตมันจะลอยอยู่ในเส้นเลือด ถ้าเรารับประทานอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยมันฆ่าทิ้งหมด อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายเนี่ยมันเข้ามา เซลล์เพชฌฆาตหรือ killer cell เนี่ยมันจะฆ่าทิ้งเช่นเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยนั่นคือคำ ที่ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขายืนยันจากการวิจัยของเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ไทยได้ เอาผลการวิจัย มาพิมพ์เผยแพร่เป็นเล่มอย่างนี้ครับ ยอมรับเลยเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คนเขียนไม่ธรรมดานะเป็นศาสตราจารย์เป็นนายแพทย์เป็นด็อกเตอร์และ ตำแหน่งล่าสุดเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ยืนยันชัดเจนท่านไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้ผมนั่นคืองานวิชาการแต่ถ้าผมจะโฆษณาผมก็ต้องขออย.นะจะทำจำหน่ายก็ขออย.มัน10 ปีแล้ว จำหน่ายขายมา10 ปีแล้วและก็โฆษณามาเป็น10 ปีแล้ว นะ แรกๆก็โฆษณาทางสถานีวิทยุ นะจนวันนี้ปีที่11แล้วก็โฆษณาตามที่ได้รับอนุญาตจากอย.อย.ว่าไงอย.ให้อนุญาตว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ Q10 แค่นี้เองรู้แล้ว นะ รู้แล้ววิตามินซีดีไหมล่ะ Q10 ดีไหม วิตามินซีเนี่ย เราประทานไปเนี่ยมันจะทำให้เบต้ากลูแคนออกฤทธิ์มากขึ้นในทางวิชาการ ฉะนั้น นักวิชาการแพทย์เขาแนะนำก็ว่าถ้าคุณซื้อเบต้ากลูแคนเพียวๆเนี่ยคุณต้องไปซื้อวิตามินซีมากินร่วม ฉะนั้นในเบต้าวันไม่ต้องกินร่วมนะครับมันใส่ไปหมดแล้ว นะคุณภาพครับแก้วเอางี้ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดนะสั่งซื้อได้วันนี้วันพุธสบายๆ นะสั่งซื้อก็ได้แต่หัวว่าตัวแต่เช้านะอย่าให้เย็นมากมันส่งไม่ทันถ้าสั่งมาสักก่อนเที่ยงหรือเที่ยงกว่าอย่าให้เกินบ่าย 2 โมงนะเราก็จะรีบส่งให้ท่านนะก็เข้าคิวกันไว้ตอนนี้ก็คิวยาวแต่ก็จะส่งให้หมดพนักงานก็จะรีบส่งให้หมดครับท่านทั้งหลายนี่คือ เรื่องของคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน เดี๋ยวเย็นนี้เราไปติดตามข่าวการเมืองที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศกัน ว่าบ้านเมืองจะนำไปสู่ความศิวิไลต่อไปตามที่บุญรวี ได้ ตั้งปุจฉาไว้ได้ทำนายทายทักไว้ด้วยเหตุผลมากมายก่ายกองที่เล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังมาตลอดครับพี่น้องครับ